สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 26 มกราคมนะฮะ 2569 นะฮะ หรือว่าปี 2026 นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ดีนะ ปล่อย Honda Giorno 125 นะฮะ4วาล์วสีเทาใหม่นะครับ คันนี้ลูกค้าทำสัญญาแล้วนะครับ เราส่งมอบลูกค้านะครับ สีเทานี่สวยนะครับสำหรับ Honda Giorno นะครับ มีมากี่คันนี่ไม่พอขายเลยนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะฮะก็จะเป็นตัว ABS นะฮะ ABS ก็จะเป็น ไฟหน้าตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับพักเท้าสีเทานะครับ เนี่ยสีเทานี่สวยนะครับ ก็ขายดีมากนะฮะสำหรับตัวสีเทากับตัวสีขาวนะฮะมีมากี่คันนี่ไม่พอขายเลยนะครับ ส่วนคันนี้นะฮะลูกค้าจองไว้ประมาณ 20 กว่าวันนะครับ ในส่วนของราคานะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัด บุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะร้านของเราอยู่ ข้างสถานีรถไฟอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะ ราคาเงินสดตอนนี้อยู่ที่ 76,900 บาทนะครับ อันนี้คือราคารวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ 76,900 บาทนะฮะสำหรับ Honda Giorno 125 นะฮะตัวสีเทาใหม่นะครับ เนี่ยตัว ABS ก็ เบาะก็จะเป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมเหมือนกันนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์แบบ ESP นะฮะแบบสตาร์ทเงียบนะครับ ขับเคลื่อนด้วยสายพานนะครับ เป็นเครื่องยนต์หัวฉีดนะฮะ PMFI นะครับ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 ปีนะฮะ30,000 กิโลเมตร ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ 5 ปี 50,000 กิโลเมตรนะฮะ ตัวนี้ก็ระบายความร้อนด้วยน้ำนะฮะก็จะมีหม้อน้ำด้วยนะครับนี่ฮะ ขับทางไกลได้สบายเลยนะครับ ตอนนี้เครื่อง4วาล์วของ Honda นี่ขายดีนะฮะไม่ว่าจะเป็น Honda Giorno Honda Lead นะฮะขายดีมากนะฮะ แต่ว่า Giorno นี่มากี่คันนี่ไม่พอขายเลยนะฮะแล้วก็รถต้องจองด้วยนะครับ ขายดีสุดก็จะเป็นสีเทานะสีนี้เลยนะครับ แล้วก็ สีขาวนะครับ ขายดีมากนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะเพราะว่าแต่ละร้านแต่ละพื้นที่นี่ขายไม่เท่ากันนะฮะบางร้านก็อาจจะขายถูกกว่านี้นะบางร้านก็อาจจะขายแพงกว่านี้นะครับ ที่ลงให้นี่ก็เผื่อเป็นแนวทางนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังจะออกรถใหม่นะฮะหรือว่ากำลังตัดสินใจที่จะซื้อรถใหม่สักคันนะครับ ไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะฮะ วันนี้แนะนำก็จะเป็น Honda Giorno 125 นะฮะ4วาล์วสีเทาใหม่ นะฮะราคาล่าสุดเลยนะฮะราคาเดือน มกรานะ2569 นะครับ เงินสดนะฮะตอนนี้ที่ร้านขายอยู่ที่ 76,900 บาทรวมจดทะเบียนนะครับ เงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ เอกสารในการออกรถก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับ ทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับ เนี่ยตัวนี้ตัว ABS นะ ABS ก็ ดิฟหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะฮะ ข้อดีของ ABS นะฮะก็เวลาเราใช้ความเร็วสูงๆนะฮะแล้วก็กำเบรกหน้านะครับ เบรกหน้าก็จะไม่มีล็อกนะครับ นี่ฮะ ตัว ABS ข้างหน้าก็สวยนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นแบบชุบโครเมียมนะฮะ ตรงคิ้วไฟหน้าก็เป็นแบบชุบโครเมียมเหมือนกันนะครับ สีเทาที่สวยมากนะฮะ แล้วก็ขายดีมากนะฮะสำหรับสีเทานะครับ ราคาล่าสุดนะเดือนมกรานะครับ เงินสด 76,900 บาทพร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะครับ เงินผ่อนเครดิตดีดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 3,900 บาทนะครับ ออกรถได้เลยนะฮะค่างวดนี้ส่งยาวสุดได้ถึง 4 ปีนะครับ 48 งวดนะครับ บัตรใบเดียวนะครับออกได้เลยนะฮะร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะ ร้านของเราอยู่ข้างสถานีรถไฟนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามานะฮะที่ 0921577129 นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆนะครับ